สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง NKR นะคะ และในคลิปนี้เราจะพาไปชมตัวอย่างหนังเรื่องธี่หยดและที่มาที่ไปของหนังเรื่องนี้ค่ะ หนังผีไทยที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปของเรื่องที่สร้างมาจากกระทู้สุดหลอนบนเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม เมื่อหลายปีก่อน ธี่หยดคือชื่อภาพยนตร์ไทยปี สองห้าห้าหก เป็นหนังผีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานเรื่องเล่าสยองขวัญบนเว็บไซต์พันทิป ซึ่งในกระทู้นั้นผู้เขียนได้บรรยายถึงเสียงหลอนปริศนาในยามค่ำคืนที่เปล่งออกมาเป็นคำว่าธี่หยดทำให้เรื่องผีสุดหลอนนี้ถูกเรียกกันว่าเรื่องธี่หยดนั่นเองธี่หยดคือเสียงสวดโหยหวนในเวลากลางคืนแม้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามีความหมายสื่อถึงอะไรกันแน่แต่สันนิษฐานว่าธี่หยดเนี่ยแปลว่าโอม
สิบกว่าปีก่อน นายแย้มอ่ะเขาก็พึมพำเสียงเขาพูดแบบเป็นวลีแปลกๆนี้เขาก็หันกลับมามองแมวแล้วก็ยิ้มครับ ลางสังหรณ์ของของแม่บอกเลยว่าคนที่นั่งบนเตียงอ่ะไม่ใช่น้องกูอะไรประมาณนี้ไม่ใช่น้อง
มาจากภาษามอญโบราณที่ใช้บริกรรมคาถา โดยคาดว่าธี่หยดเพี้ยนมาจากคำว่าเตี้ยหยด
สิ่งชั่วร้ายอย่าเข้ามากล้ำกลายด้วยเถิด
เรื่องเล่านี้เกิดขึ้นมานานหลายสิบปีแล้วในช่วงที่เกิดเหตุนี้ขึ้น
คืนนี้ พี่ขอนอนกับเจ้ได้ไหม
อาจจะเป็นไปได้ว่าเจ้าของเรื่องต้นฉบับก็อาจจะฟังได้ไม่ชัดเจนจึงคิดว่าคือคำที่ออกเสียงเป็นธี่หยดธี่หยดสร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงของคุณกิติศักดิ์
หิวเปล่า ไม่ดึก เจ้ตื่นมา เห็นพี่แย้ม นอนตะแคงมองหน้ายี่ตลอดเลย หน้าพี่แย้มน่ากลัวยังไงไม่รู้อะ
กิติวิริยานนท์ซึ่งได้เขียนเล่าเรื่องราวธี่หยดที่เกิดขึ้นในจังหวัดกาญจนบุรี
หน้าแบบ
เมื่อพศสองห้าหนึ่งห้า ลงบนเว็บไซต์พันทิปในปี สองห้าห้าแปด จนกลายเป็นกระทู้เรื่องผีสุดสะพรึงที่ถูกพูดถึงในยุคนั้น เรื่องธี่หยดคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับครอบครัวคุณแม่คุณกิติศักดิ์เมื่อราวห้าสิบปีก่อน
แย้ม ทำอะไรอะ
โดยทางผู้เขียนได้เล่าเป็นตอนๆ จากนั้นก็มีชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นมากกว่า สองพันความคิดเห็นกระทู้ดังกล่าวถูกแชร์ไปมากกว่าหนึ่งแสนสามหมื่น
โอ้เรื่องแปลกๆมานาน วัน พวกเรามาเที่ยวบ้าน
ครั้ง จนกลายเป็นปรากฏการณ์เรื่องสยองขวัญที่มีคนรออ่านมากที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคม
ใครจะอยู่ก็อยู่ ห้ามอยู่แล้ว ถ้ามึงจะไปได้ไม่ห้ามแล้วกันแต่เกิดอะไรขึ้น
สองห้าหกหก คุณกิติศักดิ์ก็ยังเคยโทรศัพท์ไปเล่าเรื่องธี่หยดผ่านรายการ The Ghost Radio ด้วยตัวเองปัจจุบันมียอดเข้าชมมากกว่า
ตอนนั้นน่ะมันมีเด็กป่วยเป็นโรคประหลาดบ่นว่าปวดท้องปวดท้องเหมือนไส้จะขาดกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หายวันที่มันตายนะท้องมันบวมเป่งเหมือนจะตาย
เจ็ดจุดสาม ล้านวิวจนกระทั่งมีการประกาศสร้างเป็นภาพยนตร์ในที่สุดธี่หยดเล่าเรื่องจริงสุดประหลาดของครอบครัวหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งห้า
ศพเน่าทันทีเหมือนตายมาแล้วสามสี่วัน บรรยากาศบ้านเอง มันเหมือนเหตุการณ์ตอนนั้นเลย
เมื่อหญิงชราคนหนึ่งเล่นของจนเข้าตัว และแอบเข้าไปสิงในร่างของแย้ม น้องสาวของคุณแม่คุณกิติศักดิ์ซึ่งกำลังป่วย โดยเชื่อว่าปอบจะเข้ามาสิงและกินอวัยวะภายในทำให้ร่างกายของแย้มอ่อนลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันยามค่ำคืนก็จะได้ยินเสียงสวดโหยหวนด้วยคำว่าธี่หยดที่เชื่อว่าเป็นภาษามอญโบราณนำไปสู่เรื่องราวปริศนาและชวนหลอนที่แม้จะผ่านมาแล้วกว่า
เนี่ย อึดอัด ง่วงนอนตลอดเลยจ้ะ
ห้าสิบปีแต่ยังสร้างความสะพรึงให้ผู้ฟังอยู่เสมอ
ถ้าเป็นแค่ไข้ธรรมดา อากาศมันทำหน้า มีอะไร
หนังเรื่องธี่หยดกำกับโดยทวีวัฒน์วันทา
จะได้แก้ทัน
และนาริศยุวบูรณ์รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์
ถ้าเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักแล้วถ้าเจอใครที่ไม่รู้จัก
โดยทั้งคู่เคยมีผลงานร่วมกันในหนังไทยสยอง
ก็อย่าเข้าใกล้แล้วกัน
เรื่องทองสุกสิบสาม ก่อนที่จะมาร่วมกันสร้างเรื่องที่เรื่องธี่หยดดำเนินการสร้างโดยช่องสามและ M Studio และได้นักแสดงชายเบอร์ต้นของวงการบันเทิง อย่างณเดชน์คุกิมิยะมารับบทยักษ์ในครั้งนี้ด้วย จากเรื่องเล่าไปสู่หนังจะน่ากลัวขนาดไหน ตามไปชมกันในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้กันเลยค่ะ